พระพุทธเจ้าอดีต 28 พระองค์ในสารมัณฑกัป อันที่จริงต้องเป็น5องค์ไม่ใช่4องค์ เพราะองค์ปฐมคือองค์ที่1นั่นแหละ อันที่จริงตรงนี้ต้องเป็นมัณฑสารกัปไม่ใช่สารมัณฑกัป ก็คือตันหังกรเป็นองค์ที่2ไง ตันหังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แก้วกล้ามากผู้อนุเคราะห์ สัตว์โลกทั้งปวงผู้คลายการท่องเที่ยวไปในวัฏจักร วัฏ ในสังสารวัฏได้แล้วผู้ประทานสิ่งที่น่าปรารถนาทั้งปวงให้ในกาละทั้งปวง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดนามว่าสรณัง ทรงกำจัด ความมืดคือความโมโหใหญ่ โมหะใหญ่ได้แล้วทรงเป็นที่พึ่งทรงกระทำความเกื้อกูลแก่เทวดาแก่ผู้